ต้นไม้พี่น้อง ตัวนี้เป็นก้อนไม้พันบ้านเด้อจ้าพ่อ อืมพ่อ หน้าตั้งพี่น้อง หนึ่ง สองสามป้ากอเดียวพี่น้อง สามหน่อ ไม่เอาจ้า เดี๋ยวเขาเจ้าไม่ให้เอาพี่น้องว่ามันหายมันเดือนหกเนาะมันลงหายลงหน้าเขาเจ้าเอากาเนาะแต่เขาเจ้าไม่ให้เอา ยามแรงเขาให้เอาพี่น้องมันอึดเนาะ หาหน่อไม้ผักป่ามาแกงกินจ้ารอบเที่ยงตอนเช้าอากาศตอนเช้าพี่น้อง อืม อืม มาข้างนี้ก็บ่เจอพี่น้องบ่มีเนาะ แต่กามันสุ่มมันพ้นพี่น้องหน่อไม้นะ มีแต่คำบ้างนะพี่น้อง อยู่หัวปลาแดกคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้ำลายแท้ หน่อไม้ผักป่าพี่น้องห้วยปลาแดก อืม ต้นไม้ผัก ป่านะจ้า อืมแหนงพี่น้อง แหนงหน่อไม้จ้า เออคือได้แต่แหนงว่ะมันนอนมันคือมีก่อน น้ำหัวละลายพี่น้อง เอาแหนหน่อยพี่นาย แหนหน่อไม้ด้วยจ้าแหนก็น่าก็เอาพี่น้อง แกงแซ่บ หืม สวยมากพี่น้องจ๋า โอ้ย ปักกู เจ็บเจ็บพี่น้องมันปักเจ็บเจ็บแห้งเลยน้ำปัก ก็เป็นเฉพาะเห็ดปวกเนาะ หัวปลาแดกคือเก่าพี่น้อง อืม เฉพาะเห็ดปวก จะสิพอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พ่อเห็ดปวกจ้า อืมมันสุ่มแห้งๆพี่น้อง เสียดูท้ายๆอ้าหน่อไม้เฮ้อเฮ้อ พี่น้อง ไม้พะป่า เลิศปะค่า เห็นยังก็เอาพี่น้องเห็นเห็ดก็เอา เสียงเขาเจาะไทยหน้าพี่น้องเลย เออน้ำพูดตีน แต่จะเป็นห้องตอดห้องลีพี่น้อง หาซ้ำหมุนไม้เนาะ เสมเห็นหน่อเนาะ ตะตูตะติสิเอาคือการเป็น ก็นี่แบบมันตายพี่น้องมันบ่อยากมีเนาะ โอ้สั่งน้ำขูดเลย ดำหน้าหลายหลายพี่น้อง แน่ก็เหี่ยวเลย ว้ายหน่อพ้นอย่างนี้พี่น้องว่าแล้ว พูน เห็ดตะปลายพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็บ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาตอนบ่ซับเนาะถ่ายพี่น้องเบิ่ง ปลาหน่อพี่น้อง เอาไม้ผักป่าหมุดหมุดจอมเด้อพี่น้องหมุดจอมมาหานำกันเด้อพี่น้อง โอ้ยโพดโพ อืมคือมานแต่ว่า อืม ทำไมมันมานอย่างนี้ นี่คือหน่อครับหน่อนะจ้า ตัวนี้มันเป็น ทุ่งนาพี่น้อง ว้ายเจออีกแล้วพี่น้อง โอ้โห โจเหี่ยวจ้า โจเหี่ยวไม่ใช่หน่อนะคะ ว้าตะตูดขึ้นใหญ่แต่พี่น้อง โพน ปลา โพดโพพี่น้อง เออทำไมมีเนาะ ปลาสามตูดอุ้ยพี่น้อง หมุดจอหมุดจอมาหันกันพี่น้อง หืม เลิศจ้าพี่น้องจ้า ปลาพอตะตูตะติดคือลายแต่ว่า มีเท่าใดก็เอาให้บดจ้า อยู่หัวประแดกคือเก่าพี่น้อย หืม โจดอกไม้พี่น้อง เฮ้ยแต่ดอกไม้นะอ่า หากระแนงนะพี่น้อง ป้าผลนอตั้งตึก หน่อจ้าพี่น้องจ้า อืม มือมือนี่แหละมานพี่น้อง บ่ได้มากันถ้าบ่ได้มาก็ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็ได้หน่อไม้พอใจนะพี่น้องเอ้ย หมดจอหมดจอพี่น้องมาหานำกันเด้อจ้า อืมแนว ตัวสิเป็นไม้สร้างไผ่พี่น้อง เอ้ยน้ำห้วยนะคือลายแท้ อืมอารถแหน่กันนะแซ่บ เออพี่น้อง อ่ะบอกมัน เฮ็ดแหน่เนาะ มีหน่อเดียวนะบ่ หือ มาตะตูตะตี ตะตูตะตีเอ้ยเอ้ยพี่น้องเนี่ย เด้อ เด้อตัวนี้กัน เอามีอะไรเอาให้หมดเลยจ้า โอ้ย ไปตัดหัวตีดินแท้โอ้ยยากเด้ ว้ายพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง หน่อไม้จ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องจ้าเออ เออ เออ กดไลค์กดแชร์พี่น้อง พี่น้องจ้ามาฮอดสำนี้ก็ขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อมาคลิปหน้าสบายดี ไปเด้อจ้าบ๊ายบาย พี่น้องอ๋อเนาะ โหเฮ็ดแต่ป้ายปลูอยู่ อืม ไม่ว่าคนบ่ทันหานะพี่น้อง โอ้ ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย